ยิ้มหวานยิ้มหวานเนอะ ยิ้มหวานเนอะ โทรมาเลยคืน อย่าหมุนนะลูก จับไปเฉยห้ามหมุนนะ ตั้งไปดูอย่าไปกดลูกตั้งจับไว้ ห้ามกดนะลูก อย่ากดลูกเดี๋ยวว่า ตั้งจับคอยจับ ไม่ต้องหมุนนะลูกจับไปเฉย โอ้ยคนขับเรือดูคนขับเรือ ดูคนขับเรือเนี่ย ลูกลงเหรอ ว่ายเร็วอ่ะอ้วนว่ายเร็ว
ไปตีขาด้วยตีขา กินได้เลย แดนตีขาไปลูก
Bye bye หน่อยเลยชูมือหน่อยลูก
เราต้องออกกำลังกายอะไรก็มีของ ไม่ต้องหนัก
มีใครเยี่ยวในสระหรือเปล่าเนี่ย
ระวังระวังหลานลอยออกไป ต่างคนต่างเที่ยวมาเร็ว มาเร็ว
น้องแตม บายบายยัง โอ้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 
ไม่มีแรงเออไปชาร์จแบตก่อน ไปเลยไปเลย เน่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  เน่เน่เน่โอ้ยปล่อยด้วย ไม่ปล่อยโอ้ยปากก็สั่น โอ้ my god ไปเร็ว แล้วเดี๋ยวมันก่อนออกไป
ตีขาไม่ดีลูกตีขาไป
ไปดูดูดูตามมาแล้วอ่ะ
โอ้มาแล้ว มาขี่หลังพี่ลงมาเลย ขี่คอได้มา
หนาวเหรอลูก โอ้ลูกปากสั่นมาเลย เฮ้ยคิมไอ้แม่งน้องแตมมาพี่เสียว
สาดแล้วนะ มาเร็ว อันนี้เดินมาเลย เร็ว แม่อยาก เอ้ย